โดนภาษีนู่นนี่นั่น180,000
โอ้ตอนแรกนึกว่าจะไม่ต้องเสียภาษี
คร
สวัสดีครั
บั
บยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคนหัวรวย
ครับ ถ้าคุณไม่คิดจะรวยคุณจะซวยตลอดชีวิต
นั่นเลยจริงครับพี่นี่คอนเซ็ปต์ของเรา
ใช่
อืม
เดี๋ยวเราแนะนำตัวก่อนเชิญที่
ครับ
น้องวินครับ
ครับ ครับของวินก็ต้องบอกว่าวินเองเป็นที่ปรึกษาการเงินครับพี่ยุทธ ก็หลายคนจะบอกเอ๊ะที่ปรึกษาการเงินนี่เหมือนกับตัวแทนประกันชีวิตหรือเปล่าต้องบอกว่าเป็นตัวแทนประกันชีวิตด้วย
โอ้ ครับ แต่ก็ไม่เหมือนซะทีเดียวนะครับเพราะเราวางแผนทั้งเรื่องการเงินเรื่องภาษีแล้วก็
อ่า แต่ก็ไม่เหมือนซะทีเดียว ใช่
เรื่องประกันก็ครบลูป
ใช่ ใช่
เขาเรียกว่าครบวงจร
ครบวงจรดูแลให้หมดเลยแล้วก็ต้องมีใบ
ใช่
cer ด้วยนะ
ต้องมีใบเซอร์ต้องสอบไม่ใช่ว่าใครจะเป็นก็ได้ใช่ไหมครับ
นะครับใช่อย่างของวิน ถูกถูกอย่างของวินก็จะมี FCHFP Fellow Charter Financial Practitioner โอ้โหยาวยาวมากตอนนี้กำลังทำ CFP อยู่ Certified Financial Planner
อ๋อ
อันเนี้ยจะเป็น cer ระดับโลกเลย
โอ้โห
ตอนนี้ผมมาได้ครึ่งทางแล้วก็ได้เป็นเขาเรียกว่า
Wow.
AFPT เป็นผู้ช่วยนักวางแผนการเงิน
โอ้
เฉพาะด้านการเกษียณ
ครับก็ธีรยุทธพลวันครับเป็น Financial Advisor เหมือนกันเพิ่งเข้ามา ในธุรกิจนี้ครับอดีตก็เคยเป็นพนักงาน เอกชนบริษัทหนึ่งแถวบางซื่อนะครับออกมาประกอบอาชีพอิสระ
เออ อืม
เป็นทั้งเกษตรกรเป็นทั้งนายหน้านะครับก็ใครสนใจนะครับที่ดินแถวสระบุรีก็ติดต่อได้นะครับเดี๋ยว
Wow.
อืม
ขึ้นเบอร์โทรให้ นะครับ
<laughs> นี่ขายกันผ่านช่องนี้เลยนะ
ขอแอบขายของนิดนึง
โอเค
นะครับ
แล้วเป็นไงบ้างพี่หลังจากที่ทำงานประจำแล้วก็ลาออกมา
ก็ โอ้ชีวิตสบาย
สบาย
นอน
ภาษีไม่ต้องคิด
โอ้ภาษีนี่สมัยก่อนสิ้นปีนี่เราต้องคำนวณแล้วนู่นนี่นั่น
เออเท่าไหร่ลดหย่อนอะไรบ้าง
ไม่ต้องคิด
เออ
ไม่มีจะแดกด้วย โทชีวิต
<laughs>
นอนแทบจะเป็นแบบแผลกดทับ
เขาบอกว่าโอ้ยทำงานรับเงินเดือนอยู่ดีๆอยากออกมาทำธุรกิจส่วนตัว
โอ้ โอ้อยากออกมา survivor เป็นไงล่ะมึงสะเทือน
<laughs> แต่ก็สนุกดีเป็นอีกอารมณ์หนึ่ง
โอ้ เขาเรียกว่าเป็นการ survivor หาแต่ก็คิดว่า เราจะไม่ได้เสียภาษีแล้วเราจะเป็นเกษตรกรแล้วก็มีเงินได้อะไรเข้ามานิดหน่อยจากการค้าขายเป็นนายหน้านิดนึงเนาะ
ครับ อืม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  ครับ
แต่ประเด็นคือ พี่เดินเจอช็อตคือพี่ ซื้อขายที่ดินแต่พอดีเป็นที่ดินแปลงใหญ่
อ่าอ่า ครับ
แล้วทีนี้เนี่ย ผมก็ซื้อขายปุ๊บ ประมาณ2 ล้านที่เป็นแบงก์กลับมา
อืม อ่า
ผมโดนภาษีนู่นนี่นั่น180,000
โอ้ตอนแรกนึกว่าจะไม่ต้องเสียภาษีแล้วโดนภาษี
อันนี้
รายได้หักหน้าที่จ่ายนะกรมที่ดินไป
ไม่ต้องห่วงนะครับว่าคุณจะต้องไปยื่นเขาหักไปเรียบร้อยแล้ว
หักแล้วเออ
เขาหักเสร็จเขาถึงจะเป็นรายได้ที่จะโอนมาให้เรา
อ่าอ่าแต่จริงๆเอาไปคิดรวมยื่นสิ้นปีก็ได้นะถ้าฐานภาษีไม่มี
ผมก็แบบ ใช่ ใช่ก็คงจะต้องจากเดิมที่แบบ วิชาการในการลดหย่อนภาษีการผมอาจจะต้องย้อนกลับมาใหม่อีกทีว่าเฮ้ย ไอ้ยะพอตอนแรกผมลาออกปุ๊บ
อ่า
ผมคืนความรู้ทั้งหมดกลับคืนบริษัทกลับคืนโรงเรียนหมดเลย ตอนเนี้ย สมองมันแบงค์ว่างมากเฮ้ยผมต้องทำยังไงเนี่ยผมจะต้องอะไรยังไง
อ่าโอเคก็จริงๆต้องเล่าให้พี่ยุทธฟังอย่างนี้ครับเอา basic ก่อนเลยเนาะ
ครับอืม
เงินเดือนเท่าไหร่ต้องเสียภาษีก่อน
อ่ะเงินเดือน
รายได้ต่อปี รายได้ต่อเดือนเท่าไหร่ต้องเสียภาษีก่อน
รวมหักนู่นนี่นั่นไม่เกิน ทั้งปี300,000 บาท
ประมาณ310,000
ก็คือไม่เสียภาษีเพราะ 4เป็นศูนย์
ใช่ใช่ต่อเดือนก็คือถ้าวันนี้คุณรายได้ต่อเดือนเนี่ยประมาณ25,833 บาท
25,833 บาทนะครับต่อเดือน
สองใช่
อันนี้คิดฐานว่าคุณไม่หักลดหย่อนอะไรเพิ่มเติมเลยยกเว้น
ก็จะมีแค่ลดหย่อนส่วนตัว กับ
กับ
การหักค่าใช้จ่าย
ค่าใช้จ่าย
ของส่วนตัว 40วงเล็บ1 วงเล็บ2ครับอันเนี้ยก็จะ
จำได้ว่าหักค่าใช้จ่าย 100,000
ประมาณ25,833 บาท
แต่ถ้าคุณมีเงินเดือน25,834 บาท
เสียภาษีเลย
คุณเริ่มเสียภาษี
5 สตางค์
ทันที เริ่มเสียภาษีทันทีนะ
ขึ้นฐาน5% 5สตางค์นะครับเออแต่ถ้าคุณมีเงินลดหย่อนอื่นก็อาจจะยังไม่เสียไง
เออ แล้ว อ๋อ ก็สามารถทำเรื่องลดหย่อน
ใช่เพราะตัวเลขนี้มันเป็นแค่ตัวเลข
ก็เดี๋ยว
ของรายได้แล้วก็หัก
อ่า
ค่าใช้จ่ายส่วนตัว100,000 บาทหักค่าลดหย่อน60,000 บาท
อ๋อก็คือเราเอาคิดง่ายๆเนาะยังไม่ได้หักค่าบริจาคยัง
ง่ายๆยัง
เดี๋ยวเอาเราว่ากันอีกที
ใช่คราวนี้ถ้าพี่ยุทธมีเงินเดือนเพิ่มขึ้นอีกนิดนึง30,000เริ่มเสียภาษีแล้วนะ
เสียเท่าไหร่อาจารย์
ถ้าเงินเดือน30,000นี่ถ้าไม่ลดหย่อนอะไรเลยมีแค่2รายการที่เราบอกเมื่อกี้นะที่ทุกคนได้อยู่แล้วนะอันนี้ก็จะเสีย
อ่า
2,500
โอ้2,500
พอไหวนะ
2,500 เดือนเนี่ยก็
กี่รอบครับพี่ กี่รอบ
ได้สักได้ ทีเดียวครึ่งชั่วโมงครึ่ง ก็อาจจะได้แบบสักจักรยานแม่บ้านสักคันหนึ่งนะ
เออหรือว่าไปพักโรงแรมสัก2 คืนแต่ถ้าวันนี้เงินเดือนพี่ยุทธเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึง
เออ เริ่มขยับขยายเป็นหัวหน้าแล้วเริ่ม
อ่า
เป็นผู้ช่วยผู้จัดการหรืออะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่ใช่ใช่
เดือนสักประมาณสัก50,000อ่ะสมมติผม 50,000
50,000 50,000ถ้า50,000ต่อปีก็600,000ใช่ไหมครับถ้าไม่
อ่า
ได้วางแผนลดหย่อนอะไรเลยพี่จะเสียภาษีอยู่ที่21,500 บาท
10เท่าตัว
ประมาณ10 เท่าประมาณ10เท่า
โอ้โห
แค่เงินเพิ่มขึ้นเดือนละ20,000นะภาษีเพิ่มขึ้น10เท่าเลย
โอ้โห
เด็ดไหมล่ะต้องเริ่มคิดแล้วนะตอนเนี้ย
ภาษีเพิ่ม10เท่าจากเดิม2,500ตอนนี้20,000
เออ 21,500เกือบเกือบ10เท่าอ่ะ
ก็ซื้อทองได้ประมาณเกือบครึ่งบาทละใช่ไหม
ครึ่งบาทเพราะตอนนี้มันประมาณ40,000ใช่ไหมเออครึ่งบาทอ่ะ
40,000 มีเงินอะขยับไปอีกนิดนึง 75,000เริ่มเป็นหัวหน้าละ
เริ่ม เริ่ม up level manager ละ
เริ่มเป็น manager ละ
75,000ก็เสียภาษีถ้าไม่บริหารเลยนะอยู่ประมาณ95,000
25,000ปุ๊บกระโดดขึ้นไป เป็น 90,000เลย
ใช่ ใช่เอาสังเกตดีๆพี่เมื่อกี้ของเรา30,000เพิ่มขึ้นเดือนละ20,000 เนาะ
เดือนละสองหมื่น
อันนี้เพิ่มขึ้นเดือนละ25,000
25,000
ภาษีเพิ่มขึ้นประมาณ4เท่า
โหยให้ตาย ถ้าเทียบกับจังหวะแรกที่แบบต่างกันฟ้ากับเหวเงินเดือนเพิ่มขึ้น40,000
น่ารัก เออ เงินเดือน
เพิ่มจากเดิมที่เกือบ20จาก2,500เป็นเกือบแสน
เป็น 95,000
ให้ตายเถอะจอร์จ
เริ่มอยากบริหาร
เริ่มต้องคิดบริหารแล้วพี่
แล้ว 95,000เป็นมอเตอร์ไซค์อะพี่รู้จัก Royal Enfield ไหม
โอ้นี่ผมไม่ค่อยเล่นสองล้อเท่าไหร่
ไม่สายมอเตอร์ไซค์ใช่ไหม Royal Enfield มันจะเป็นมอเตอร์ไซค์แบบ เขาเรียกอะไรนะ ย้อนยุคนิดนึงอ่ะวินเทจนิดนึง
อ๋อเป็นแนววินเทจ
สวยๆหน่อย
เค
อันเนี้ยก็พอจะซื้อได้สักคันหนึ่งแล้วนะ
แล้วตอนแรกนี่เกือบได้ทองได้ทอง50 ตังค์อันนี้ได้ทองบาทกว่า
โอ้ย ไม่ใช่จะ2 บาทเลยเหรอพี่2 บาท 50 ป่ะ
เออเกือบ 2 บาทเอ้ย2 บาทแล้วโทษที
โอ้ใช่ไหม
อันนี้มัน40,000ใช่ไหมตอนแรก 20,000โอ้ให้ตายเถอะ
เออ อันนี้มัน95,000 แล้วนะ
ให้ตายเถอะนี่รวมค่ากำเนิดก็ตีไป2 บาทแล้วกัน
เออ แล้วก็พี่ถ้าช่วงนี้กำลังดัง
อ่ะ
iPhone
อ๋อไอ้ฝน
iPhone
ซื้อไอ้ฝนได้เครื่องสองเครื่องอะ
16 Pro Max 256 จิกสองเครื่อง
สองเครื่อง
เป็นไงภาษีถ้าไม่บริหารนะ
คิดดูแล้วกัน
แต่ถ้าพี่up level ขึ้นอีก
อ่าเป็นผู้จัดการ
เริ่มเป็น director นะ เงินเดือนสักแสน
อ่าตอนนี้ 100,000เงินเดือน100,000
เงินเดือนเพิ่มขึ้นมาก็ ภาษีก็จาก95,000เมื่อกี้ใช่ไหมกลายเป็น165,000
เบาๆโอ้ขึ้นมาอีกนิดเดียว ก็แสนแสนกว่านี้ก็
ก็เกือบเท่าอ่ะ
โหทองจากเดิมทองสองเนาะทอง2 บาท
เออ
อันนี้ทอง4 บาท
4 บาท
โอ้โหขึ้นมา
แล้วก็ได้มอเตอร์ไซค์ touring สักคันหนึ่งสวยๆ
อ่า
ขับไปเที่ยวได้เออ
บิ๊กไบค์ touring สักคัน
มีค่าเทอมลูก
โอ้ อ่าคนมีลูกเนาะก็
ใช่ ผมได้ค่าเทอมลูกนี่2 ปีเลยนะ ลูกผมค่าเทอมเทอมละ30,000
โอ้ นี่ผมเดี๋ยวถ้าโตถ้ามีลูกถ้าโตผมส่งโรงเรียนวัด ไม่ไหว
<laughs> มีลูกก็ต้องวางแผนนะฮะ เออ แต่ถ้าพี่เงินเดือน500,000ขึ้นเป็นระดับ VP
โอ้ โอ้โห อ่าแบบในบริษัทเราจะเห็นระดับ
ใช่ไหม
CMO ระดับ
เออเออใช่
Chief Manager
อันเนี้ยภาษีถ้าไม่บริหารเลย1,615,000พี่ยศ เนี่ยผมแอบ
ตายเถอะจอร์จ
โน้ตไว้ว่ารถ SUV
ตายเถอะได้รถอ่ะได้รถดีๆคันหนึ่งอ่ะ
e Ford ผมเนี่ย รถ Ford ผมเนี่ย
กับบาทตัวท็อปก็คันหนึ่งอ่ะอ่ะ
1,650,000
โอ้โห SUV
โหดมาก
ได้อีโคคาร์ประมาณสองคัน
ถูก
จากเดิมจากมอเตอร์ไซค์เริ่มเป็นแบบรถใหญ่แล้วตอนเนี้ย
เออ ใช่ แล้วตอนนี้ปัญหาคืออะไรรู้ไหมพี่ หลายคนเข้าใจผิด
ว่า
ว่า เฮ้ย เราไม่เสียภาษี
อ๋อผมก็เหมือนกัน
เพราะอะไรรู้ไหมพี่
เหมือนคนไทยประมาณสัก
โอ้
70 60 ล้านคนใน70 ล้านคน
ลูกค้าผมเนี่ย ตอนนี้มี400-500คนนะ400-500แบบเป็นคนเลยอะเฮดเขาอะ
อ่า
90%เวลาไปคุยครั้งแรกบอกว่า เฮ้ย ไม่เสียภาษีว่ะ
อืม
เพราะอะไรรู้ไหม
เพราะคุณไม่ได้เอาไปยื่นเขาเลยไม่รู้สึกว่าเสียใช่ไหม
แต่บริษัทหักจ่ายไปให้คุณเรียบร้อยแล้ว
ถูกต้องนะครับ ผมจะบอกว่าผมก็เคยคิดอย่างนั้นนะครับ พอมาดูไอ้ชาภาษีหักหน้าที่จ่าย ไปแล้ว
โดนเป็นแสน
โดนไปแล้ว
โดนเป็นแสนปีล่าสุดลูกค้าผมขนาดวางแผนลดหย่อนดีแล้วนะ เฮ้ยวินทำไมปีนี้ไม่ค่อยได้คืน อ๋อพี่เงินเดือนพี่ขึ้นไง20,000กว่าบาท
เงินเมื่อกี้ที่บอกเงินขึ้น20,000โดนภาษีไปอีก
ภาษีเรื่องบานเลย
โอ้โห
เออเนี่ยคราวเนี้ยวินจะบอกงี้จริงๆแล้วอ่ะเราทุกคนต้องเสียภาษี
อ่ะ
ใครก็ตามประชาชนคนไทยถ้ามีรายได้นะ ต้องยื่นภาษี
อ่าก็เป็นหน้าที่นะครับเป็นหน้าที่มันไม่ใช่เรามีสิทธิหน้าที่เนาะ
เป็นหน้าที่ ใช่
คือหน้าที่เราต้องทำอยู่แล้ว
ใช่
ก็ ทุกคนต้องเสียภาษีหมดนะครับแต่ถามว่าต้องเสียขั้นไหนก็
ต้องยื่นหมด ว่ากันไป
ว่ากันไป
ใช่
ตามนั้น
แล้วหลายคนนะไม่ยอมยื่น
เพราะว่าเขาคิดว่าเฮ้ยถ้ายื่นไปเดี๋ยวก็จะอันนี้ใช่ไหม
คิดว่าไม่ต้อง ใช่ซึ่งตอนหลังๆถ้าเนี่ยช่วงปีหลังๆสรรพากรตรวจเจอนะครับเพราะตอนนี้สรรพากรใช้ AI ไล่ตรวจทีละอาชีพ เพื่อนผมมีทันตแพทย์โดน
ค่ะ ทันตแพทย์เริ่มโดน
แม่ค้าออนไลน์
แม่ค้าออนไลน์ที่
โดนไปแล้วเภสัช
โอ้เภสัช
อืม
แล้วที่แม่ค้าที่ขายของทั่วไปจะ ก็น่าจะยังไม่โดนเช็คบิลใช่ไหม
โดนใครก็ตามที่เข้าโครงการไอ้อะไรนะ
โดนนะ คนละครึ่ง
คนละครึ่งอะไรทั้งหลายโดนหมดเลย
อ๋อไอโครงการของรัฐบาลทั้งหลายแหล่
ใช่ใช่ แล้วตอนนี้ใช้ AI ตรวจถ้าใครไม่เชื่อนะลอง login แล้วก็เข้าไปดูครับในเว็บสรรพากรคุณกดโหลดรายได้คุณมาดูได้เลยเพราะฉะนั้นก่อนทำอะไรคิดดีๆนิดนึง
ไม่กล้า login เลยกลัวเขารู้ เขาสะเทือนใจ
<laughs> เออ ถูกไหมเพราะฉะนั้นวันนี้เราทำอะไรเราต้องบริหารภาษีให้ดีเพราะเราจะสังเกตว่าถ้าวันนี้เราบริหารภาษีไม่ดีพี่ เงินได้เพิ่มขึ้นเดือนละ20,000 20,000 20,000เนี่ย
เออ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 
โอ้โหภาษีบานตะไทยเลย
เออแล้วเมื่อกี้ที่วินบอกว่ามี เพื่อนที่เป็นพวกเภสัชพวกโน่นนี่นั่นตอนแรกพี่เข้าใจว่าเฮ้ยไอเราเป็นมนุษย์เงินเดือนเราเคยเป็นมนุษย์เงินเดือนเนาะ
อ่าอ่า
ไอเราก็เคยชินแต่ว่าเฮ้ยมันมี ไอภาษีที่ต้องจ่ายไม่กี่ประเภท
จริงๆแล้วรายได้ที่ต้องเสียภาษีเนี่ยมีทั้งหมด8ประเภทครับ
โอ้แปดประเภท
เออ8ประเภทเอาประเภทที่คนคุ้นเคยที่สุดก่อน1 2นะครับ1
อ่าอ่า
2ก็คือประเภท1เนี่ยเงินเดือน
อ่า
ประเภท2ก็จะเป็นพวกค่าคอมมิชชั่นค่าตำแหน่ง
อ๋อค่าคอมทั้งหลายค่า
เออ
อ่า นู่นนี่นั่นเนาะโอเค
ใช่ อันที่ 3ลิขสิทธิ์กู๊ดวิล
ถ้าคุณเป็นพวกศิลปินใช่ไหมถ้าเป็นศิลปินแต่งเพลง
ใช่สมมติว่าแบบได้ร้องเพลงแต่งเพลงมีคนเอาเพลงเราไปร้องได้ค่าลิขสิทธิ์อะไรอย่างนี้
อ่า หรือว่าเป็นพวกนักประดิษฐ์เขาก็จะเป็นได้ส่วนนี้เนาะ
เสียด้วย เออใช่ แล้วก็อันที่4เป็นพวกปันผลดอกเบี้ย
แล้วดอกเบี้ยปันผล
อ่า
ก็เหมือนพวกนักลงทุนทั้งหลาย
ใช่ใช่อันที่ 5นี่ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นพวกค่าเช่า
อ่า อ๋อค่าเช่าค่าเช่ารถเช่าบ้านที่ดิน
ครับ ใช่ ถูก
ทั้งหลายแหละเหมือนแบบในเหมือนในออฟฟิศนี้ที่แบบให้เขาเช่าอะไรเป็น
อ่าอ่าค่าเช่า
ตัว อ่า
ครับ
ครับแล้วก็
แล้วก็จะมีเมื่อกี้เท่าไหร่ห้าหก
ห้าและหก
หกก็จะเป็นอาชีพเฉพาะวิชาชีพเฉพาะ
อ๋ออาชีพอ๋อวิศวกรนี่มีไหม
เช่นนัก วิศวกรนักบัญชีหมอ
อ่าหมอ
อะไรที่มีใบประกอบโรคศิลปะ
หมอ อ๋อ
เออ
อ๋อพวกที่มีใบ cert ทั้งหลาย
ใบ cer จริงๆผมก็อยากได้เหมือนกันนะผมมีใบ
พวกที่ต้องไปสอบ
cer เหมือนกันแต่ผมนี่เขายังไม่ให้ผมเข้าวงเล็บหก
อ๋อเขายังอ๋อแต่ <coughs> เรายังอยู่ในวิชาชีพทั่วไปอยู่ใช่ไหมยังไม่ถือว่าเป็นวิชาชีพพิเศษ
ใช่ใช่ ใช่แต่จริงๆเราก็มีความพยายามที่จะดันเรื่องนักวางแผนการเงินให้เข้าไปเป็นวิชาชีพพิเศษ
อ๋อ ก็จะดีนะ
ใช่
ก็พวกหมายถึงพวกทนายอะไรทั้งหลายดังๆก็ต้องอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่ครับอ่า
อ๋อ
นั่นแหละประมาณนั้นเจ็ดจะเป็นรับเหมารับเหมาก่อสร้างเออ
อ่ะแล้วเจ็ดข้อเจ็ด อ๋อผู้รับเหมา ผู้รับเหมาก่อสร้างทั่วไป
ใช่
อ่ะแล้วข้อแปดข้อแปดนี่คือ
ข้อแปดคืออื่นๆที่ไม่ได้อยู่ในเจ็ดข้อนี้
โอ้อื่นๆอ๋ออื่น
ความน่ากลัวคือของอื่นๆคืออะไรรู้ไหมพี่
ๆยังไงครับ
ความน่ากลัวของอื่นๆเนี่ยทำให้ยกตัวอย่างเช่นอาชีพพ่อค้ายาเสพติดก็ต้องเสียภาษี
พ่อค้ายาเนี่ยนะ
อ้าวเข้าในเจ็ดวงเล็บไหม
ไม่ได้เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้เข้าเครือข่ายอะไรเลยไม่ใช่เภสัชกรนะ
<laughs> พ่อค้ายา
เขาก็ไม่ใช่พ่อค้าเภสัชกรแน่นอนอ่ะ
พ่อค้ายาเสพติด
โอ้โหแล้ว
เข้าวงเล็บแปด
เดี๋ยวตั้งแต่เกิดมาก็ยังไม่เคยได้ยินว่าพวกพ่อค้ายาแม่งเสียภาษีเลยนะ
โอ้เขาไม่ยื่นอยู่แล้วพี่เดี๋ยวเขาโดนจับ <laughs> รายรับจากการผลิตยาเสพติดอะไร
กูก็ว่าอยู่ว่าโห ถ้าพ่อค้ายามึงต้องมาเสียภาษีนี่
เออ
ชีวิตนี้โอ้ประเทศไทยแม่งรวยละ
ใช่แล้วไม่พอพี่เคยได้ยินคำนี้ไหมคำว่าอะไรวะเขาบอกว่าสิ่งที่หนีไม่พ้น
อ่า
คือความตายกับภาษี
แหมฟังแล้วขนลุกเลย
เออเพราะอะไรรู้ไหมประเทศเรานะตายไปยังต้องเสียภาษีอยู่เลย
ขุดศพขึ้นมาเสีย
ผุดศพขึ้นมาเสียสมมติปีนี้พี่ทำงานมา9 เดือนแล้วเดือนที่เก้าอยู่ดีๆนอนหลับไม่ยอมตื่น
ตายตุย
ตุยไป
ตุยเลย
สิ้นปีเสียภาษีด้วยนะฮะ
สุดท้ายสรรพากรก็จะไปขุดศพคุณขึ้นมาแล้วก็มึงไม่ใช่ขนาดนั้นนะ
ไม่ขนาดนั้นแต่ว่าเขาเรียกอะไรนะพี่
ไออ๋อให้ลูกหลานผู้จัดการมรดกให้ลูกหลานอาจจะเป็นลูกหลานหรือว่าคนที่คุณ
ผู้จัดการมรดก เออเขาต้องทำ
ให้มอบอำนาจใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
นั่นแหละก็ต้องทำให้เรา ไม่พอ
ก็ ไม่พออีก
มีอีก
ยังไงครับ
ถ้าอีผู้จัดการมรดกนี้แบ่งไม่จบไม่สิ้น
อ่า
1 ปีก็แล้ว2 ปีก็แล้วอุ้ยอสังหาริมทรัพย์เต็มเลย
อ๋อถ้าสมมติแบบเอายังขายไม่ออก
ดอกอืม
ดอกผลนู่นนี่นั่นหรือว่าอาจจะมีการฟ้องร้องใช่ไหม
ดอกผลที่เกิด ดอกผลที่เกิดขึ้นจากกองมรดกที่อยู่ระหว่างฟ้องร้องเนี่ย
ก็ต้อง
เสียภาษีด้วย
เสีย ถามว่าใครเสียเอาผู้
ผู้จัดการมรดก
จัดการมรดก ซึ่งมันก็จะหักออกจาก
กองมรดกเราไปเรื่อย
ก็คือพูดง่ายๆคือมีเงินแต่เงินก็ร่อยหรอไปเรื่อยๆ
ๆใช่เพราะฉะนั้นก็ต้องบริหารให้ดีนี่คือหน้าที่ของนักวางแผนการเงินเลยนะพี่ยศ
โอ้ยตาย โอ้โห ชีวิต
เออเป็นไงฮะเรื่องภาษีของเรา
เดี๋ยวนี้ได้รู้ละว่า
Wow.
เรามีกี่ประเภทแล้วเนาะ
เออ เงินเดือนเท่าไหร่ต้องเสียภาษี
มีเงินเดือนเท่าไหร่ต้องเสียภาษีประมาณไหน
เออ
แต่เดี๋ยวต้องมาดูว่าแต่ละประเภทเนี่ย
บริหารยังไง
มันบริหารยังไงมันมีวิธีการคิดค่าใช้จ่าย
เออ
แล้วก็คิดภาษียังไงโดยละเอียดเนาะ
อ่า ใช่ผมเล่าอย่างนี้เอาคร่าวๆปูไป EP 2ก่อน
อ่ะเอาคร่าวๆก่อนว่าวิธีการสมมุติก่อนที่จะมาเป็นภาษีเนี่ย
เออ
วิธีการคือเราต้อง
หนึ่งรายรับ
มีรายรับแน่นอนเนาะ
เออ ใช่
ใช่ไหม
ใช่
สองคือเราต้อง
หักค่าใช้จ่าย
ค่าใช้จ่าย
ใช่
ต้องลบค่าใช้จ่าย
ใช่
เสร็จปุ๊บ
หักค่าลดหย่อน
ลดหย่อน
เออ
ซึ่งตัวค่าลดหย่อนเนี่ยส่วนมาก เขาเรียกว่าอย่างมนุษย์เงินเดือนแบบพี่ก็จะคิดแก่ค่าลดหย่อน
ถูก
ว่าเฮ้ย
ถูก
กูต้องเสียภาษีแล้วเว้ยกูจะลดหย่อนอะไรดีวะกูจะต้องนู่นนี่นั่น
ใช่ใช่ ใช่จริงๆแล้วเราบริหารได้3อย่าง
ความสำคัญ ทั้ง
ลดรายรับ
จริงเหรอ
เช่น
เอา
รายรับที่กำลังจะเข้าปีนี้อุ้ยภาษีเยอะปีหน้าเงินได้น่าจะน้อยเอาไปเข้าเดือนปีหน้าได้ไหม
เฮ้ยทำงั้นได้ด้วยเหรอ
อ้าวพี่ก็คุยกับคนจ่ายเงินพี่สิ
อ๋อต้องจ่ายกับต้องถามกับเฮ้ยหัวหน้าบอกว่ามึงต้องได้เงินเดือนตลอดมึงก็ต้องเป็นเงินเดือนใช่ไหม
อ้าวเขาก็อาจจะ บางบริษัทยกตัวอย่างเช่นค่าคอมเดือนธันวาเดี๋ยวเอาไปเข้ากุม มกราให้อะไรอย่างเงี้ย
ก็ละอ๋อ
นึกออกไหมครับ
หรือว่าจะเป็นถ้าผมมาขายที่เฮ้ยเฮียอย่าเพิ่งซื้อรอเดี๋ยวปีหน้าโอนเงิน
กัดฟันไว้ก่อน
การฟัน
เออ
ที่ผายเฮียซื้อที่อื่นแล้ว
<laughs>
กูซวยแล้วทีเนี้ย
ซึ่งเป็นวิธีที่คนไม่ค่อยนิยมแต่ก็บริหารผ่านอย่างนี้ได้
อ่า อ๋อโอเคโอเคเพราะว่ามันรายรับเขาอยากให้เอากอดกับตัวเองไว้ก่อนเนาะ
เออ ใช่ใช่สองก็คือบริหารที่รายจ่าย
ที่สำคัญ
หลายคนไม่รู้ไงว่าบริจ่ายบริหารได้เดี๋ยว EP หน้าเราจะไปดูกัน
ซึ่ง แต่น้องวินบอกว่าแต่ละประเภทใน8ประเภทเนี้ย
หักรายจ่ายได้ไม่เท่ากัน
หักรายจ่ายได้ไม่เท่ากัน
เออ
แล้วเดี๋ยวเรื่องเนี้ยเดี๋ยว EP ต่อไปเนาะเดี๋ยวเราจะต้องเข้ามาแชร์กันอีกที
เอามาแชร์ ครับแล้วก็ EP 3เดี๋ยวเรามาคุยเรื่องลดหย่อนภาษี เดี๋ยวเราทำภาษีให้3 EP เลย
จัดไปเอา
สิ้นปี
ไหนๆจะสิ้นปีแล้วเราก็ต้องเอาตรงนี้ไว้ให้ครบ
Wow.
ถูก
นะ
ใช่เพราะการบริหารภาษีทำให้เรามีความมั่งคั่งมากขึ้นนะ
ได้ เหมือนคอนเซปต์ของคนหัวรวย
ถ้าเราไม่คิดรวย
ไม่ คุณจะซวยตลอดชีวิตนะครับ
โอเคเดี๋ยวเจอกัน EP หน้า
EP นี้ก็ขอขอบคุณมากครับที่รับชมก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบมีอะไรก็ ผิดพลาดก็ขออภัยนะครับเป็นคลิปใหม่
ได้ ครับแล้วก็ติดตาม LineOA ของเราได้ที่แอปนะครับ WFAM หรือว่า Facebook Well Family เดี๋ยวไปเจอกัน EP หน้านะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ